สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับงานบริการวิชาการของสวนดุสิตโพลอีกหนึ่งงานนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูบรรยากาศงาน MsciUnitedExpo สองพันยี่สิบห้า Your Future Your เอส ดี ยู ที่จัดโดยคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต เพื่อให้น้องๆ มัธยมและผู้ที่สนใจได้เข้าร่วมกิจกรรมที่หลากหลาย ซึ่งงานนี้ทางทีมงานสวนดุสิตโพลของเราได้มีการทำ คิว อาร์ Code สแกนตอบแบบสอบถาม และทำหน้าที่เก็บรวบรวมความคิดเห็นความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมงาน พร้อมทั้งสรุปผลนำเสนอผู้บริหารคณะวิทยาการจัดการค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปชมบูธโปรโมทหลักสูตรต่างๆ และกิจกรรมบางส่วนในงานค่ะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย บูธหลักสูตรนิเทศศาสตร์นวัตกรรมและผู้ประกอบการธุรกิจ คุ้นๆไหมคะ ใช่แล้วหลักสูตรเราเอง ซึ่งเราจัดบูธเป็นธีมผีค่ะทุกคนเฮ้ยน่ากลัวมาก ไปกันต่อ หลักสูตรการจัดการบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการธุรกิจบันเทิง สาขาวิชาเลขานุการทางการแพทย์ คณะพยาบาลศาสตร์ และนี่เลยสาขาการสื่อสารดิจิทัลและการสร้างสรรค์คอนเทนต์ มีพี่จูดี้ที่เป็นศิษย์เก่ามาร่วมงานด้วย และยังมีบูธจากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ที่นำสินค้าท้องถิ่นมานำเสนอในงานด้วยค่ะ ต่อมาเป็นกิจกรรมไทยฟิล์มซอฟต์พาวเวอร์หนังไทยพาไปปัง นี่ค่ะโปสเตอร์เราเอง สวยใช่ไหมล่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางสาขานิเทศศาสตร์ของเราได้รับผิดชอบในการจัดทำหนังสั้นทั้งหมด แปด เรื่อง เพื่อนำเสนอในงานนี้ค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกัน ตื่นเต้นมากค่ะทุกคนผู้กำกับทั้งหมดอยู่ข้างหลังค่ะ เพื่อ present บนเวที ไปดูหนังของเรากันเลย เล่นเองก็เขินเองค่ะทุกคน ชอบกันไหมคะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีการโหวตหนัง Popular Vote ซึ่งเรื่องที่ชนะไปก็คือ เรื่องร้อยไว้ด้วยใจเธอของพี่ๆปีสี่ยินดีด้วยนะคะ